สวัสดีครับวันนี้อยู่กับบองดนพาชิมอีกแล้วพี่น้อง มามา ขนมจีนน้ำยากะทิพี่น้อง ได้ขาไก่ เน้นๆพี่น้องคำใหญ่ๆเลย มา แซ่บๆนำกันเด้อ ผักก็มีแตงกวากับผักกาดนี่แหละพี่น้อง มา ทานนำกันพี่น้องแซ่บๆหลาย อืม แซ่บพี่น้อง รับชมอยู่จังหวัดไหนพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บางดอนด้วยนะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันขนมจีนน้ำยากะทิ เน้นๆพี่น้องคำใหญ่ๆแซ่บ พริกขั่วพี่น้อง มา อืม อืม แซ่บพี่น้อง อืมจิบจัด ขาไก่ไปเปื่อยพี่น้อง อืม แซ่บหลาย มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง อืม อืม แซ่บพี่น้อง อืม แซ่บ แซ่บพี่น้อง ขนมจีนน้ำยากะทิพี่น้องแซ่บหลาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บองดนด้วยนะพี่น้อง จุงกะบาท